สวัสดีค่ะมาพบกับคุณครูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับคณิตวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน100แล้วก็การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน100นะคะจะอยู่หน่วยที่8นะคะ,ะให้เด็กๆเ,เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะทำสองหน้านะคะนั่นก็คือหน้าที่137และ138ค่ะนะคะจะมีทั้งหมด5ข้อค่ะวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหานะคะโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองค่ะนะคะคำสั่งนะคะก็คือให้ขีดเส้นใต้ข้อความส่วนที่โจทย์กำหนด ให้ด้วยสีฟ้าและส่วนที่โจทย์กัะถามด้วยสีดำแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ,ะเด็กๆเตรียมดินสอสีนะคะไว้สองสีนั่นก็คือสีฟ้าและสีดำค่ะเรามาดูข้อที่1กันเลยนะคะข้อที่1โจทย์บอกว่าเอกนับภาพในสมุดภาพได้43ภาพ ติดภาพเพิ่มอีก12ภาพเอกมีภาพทั้งหมดกี่ภาพคุณครูจะได้คุณครูจะขีดเส้นสีฟ้าไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะแล้วก็สีดำสีฟ้าส่วนสีฟ้าคือโจทย์กำหนดมาให้เรานะคะนั่นคือโจทย์บอกเราว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่เราต้องรู้นะคะส่วนสีดำเรียกว่า สิ่งที่โจทย์ถามซึ่งเราจะต้องหาคำตอบให้กับที่เขาถามเรานะคะข้อนี้เขาก็ถามเราว่าเอกมีภาพทั้งหมดกี่ภาพอะเรามาเริ่มกันเลยนะคะคำว่ากี่ต้องหาต้องเป็นอะไรคะต้องหาคำตอบนั่นเองนะคะข้อนี้อย่างแรกนะคะบรรทัดแรกให้เด็กๆเ,เขียนนะคะเขียนเป็นตัวตั้ง นะคะตัวตั้งนั่นคือสมุดภาพได้สี่สิบสามแล้วก็ติดภาพมาอีกสิบสองแสดงว่าจะทำให้ภาพเราทำไมคะมีมากขึ้นทำยังไงให้มากขึ้นนั่นคือการเอามาบวกนั่นเองค่ะ,ะทีนี้เด็กๆบวกนะคะอย่างแรกนะคะบรรทัดแรกเรียกว่าประโยคสัญ,ญลักษณ์นั่นคือมีเท่ากับและสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ตัวตั้งบวกตัวบวกเท่ากับสี่เหลี่ยมข้อนี้ก็จะได้เป็น43บวกด้วย12เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะบรรทัดที่สองอ่ะให้เด็กๆเขียนเหมือนเดิมนั่นก็คือ43บวกด้วย12แต่บรรทัดนี้เราจะให้เขียนเป็นคำตอบนะคะเริ่มบวกด้วยหลักหน่วยเหมือนเดิมก่อนเลยค่ะหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนั่นก็คือสบวกสองได้เท่าไรคะ สามบวกสองได้ห้านั่นเองค่ะหลักสิบบวกหลักสิบสี่หลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบหนึ่งหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบสี่สิบบวกสิบก็จะได้เท่ากับห้าสิบค่ะดังนั้นสี่สิบสามบวกด้วยสิบสองจะได้เท่ากับห้าสิบห้านั่นเองค่ะบรรทัดที่สามให้เขียนเป็นตออบตอนะคะ เวลาตอบเราจะต้องทวนนะคะ,อะตอบจะต้องขีดสองเส้นมนาะลูกอย่าลืมเราจะต้องทวนคำถามอีกหนึ่งรอบนะคะนั่นคือส่วนที่เราขีดด้วยสีดำว่าเอกมีภาพทั้งหมดเปลี่ยนจากคำว่ากี่ให้เป็นตัวเลขนั่นคือคำตอบที่เราหาได้ตอบ55หน่วยข้อนี้เป็นภาพค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าเอกมีภาพทั้งหมด55ภาพมาดูข้อที่2ต่อเลยนะคะข้อที่2โจทย์บอกว่าพิมพ์ซื้ออาหาร27บาทยังเหลืออีก20บาทเดิมพิมพ์มีเงินกี่บาทอะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราให้เรารู้แล้วนั่นคือขีดด้วยสีฟ้านะคะข้อนี้โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าเดิมพิมพ์มีเงินกี่บาทนะคะบรรทัดแรกให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์<ม>นั่นก็คืออ่ะวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะมีเขาซื้ออาหารไปแล้ว27ยังเหลือเงินอีก20นะคะเดิมอยากรู้ว่าตอนแรกเดิมคือตอนแรกมีเงินเท่าไหร่ ตอนแรกต้องมีเงินเยอะใช่ไหมคะทายังไงให้มีเงินเยอะขึ้นอนะคะนั่นคือเอามาทําอะไรคะบวกนั่นเองนะคะตัวตั้งคือ27ตัวบวกคือ20นะคะเท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะได้เท่ากับ27บวก20หาคําตอบเลยคะ่ะ7บวก0ได้ขอโทษนะคะอันนี้ขอแก้ไขลูกศรน,นิดนึงนะคะ ใหม่นะคะ7จ็บวกศูนย์ก็ได้ถัดเท่าไหรคะ7 2็ดบวกสองได้เท่าไรคะ4นะคะดังนั้นหลักสิบจะได้เท่ากับ40หลักหน่วยจะได้เท่ากับ7ข้อนี้ตอบว่าต่ออบอตอบเราก็เอาที่เราขีดเส้นใต้ด้วยสีดำมาตอบค่ะนั่นคือเดิมพิมพ์มีเงิน47บาทนั่นเองค่ะ ตอบคำว่าบาทนะคะหน่วยเป็นบาทนะคะใช้ใช้หน่วยเป็นบาทข้อนี้ตอบว่าเดิมพิมพ์มีเงิน47บาทค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะนักเรียนชาย22คนนักเรียนหญิง17คนเป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คนสิ่งที่โจทย์บอกเรานั่นคือมีนักเรียนชายให้เรารู้คือ22แล้วก็มีนักเรียนหญิงอีก17คนนะคะอันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกเรานะคะส่วน โจทย์ถามอะไรเราโจทย์ก็ถามว่าเป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คนนะคะ,ะทั้งหมดแสดงว่านักเรียนต้องเยอะใช่ไหมคะเมื่อนักเรียนเยอะเราจะต้องเอามาทําอะไรกันคะ,ะมีเลข22กับเลข17ต้องเอามาบวกกันนั่นเองค่ะตัวตั้ง2 2บวกด้วยตัวบวก17เท่ากับสี่เหลี่ยมบรรทัดถัดไปนะคะให้หาคําตอบ เราก็บวกด้วยเริ่มต้นด้วยหลักหน่วยก่อนเลยค่ะ2อบวกเนะคะจะได้เท่ากับเ,เราต้องโยงให้ถึงนะคะให้ถึงหลักนะคะลูกอนะ่าโอเค2อบวกเจะได้เท่ากับเท่าไรคะนับต่อจาก7จ็แล้วไปแปใส่เลข9กค่ะ ต่อไป2อบวกหได้เท่ากับ3 3อยู่หลักสิบสจึงมีค่าเป็น10ดังนั้นข้อนี้22บวกด้วย17จะได้เท่ากับ39ค่ะออบตอบนะคะขีด2เส้นค่ะตอบอะไรคะเราก็ยกที่เราขีดเส้นใต้ด้วยสีดำลงมาเขียนเลยนั่นก็คือเป็นนักเรียนทั้งหมด39คนค่ะ เวลาเขียนต่ออบตอบให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆต้องเขียนเป็นเลขไทยถ้าเขียนเป็นเลขอารบิกผิดนะคะตอบเป็นเลขไทยะคะ่ะต่อข้อที่4เลยนะคะข้อที่4โจทย์บอกว่าป้านับเงาะใส่ถุงใบแรก56ผล ใส่ถุงใบที่สองมากกว่าถุงใบแรกส3บสามผลถุงใบที่สองมีเงาะกี่ผลอ่านะคะถุงใบที่สองมีเงาะกี่ผลดังนั้นถุงใบที่สองเขาบอกว่าใบที่สองมากกว่าทำยังไงให้ใบที่สองมากกว่าคะจะ ทำให้มากขึ้นจะต,ต้องเอามาบวกกันนั่นเองค่ะตัวตั้งก็จะได้เท่ากับถุงน้อใบแรก 56, บวกด้วยสิคือมากกว่า13ผลจะเท่ากับเท่าไรนะคะใส่สี่เหลี่ยมค่ะบรรทัดที่สองห้บวกด้วยสิหลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วยนั่นก็คือ6กบวกสได้เท่าไรคะ9กาวนั่นเองหลักสิบบวกได้หลักสิบ 5บวก1เท่ากับหค่ะดังนั้น56บวกด้วย13จะได้เท่ากับ69กข้อนี้จะตอบว่าตออบตอยกที่เราขีดด้วยสีดำลงมาเขียนได้เลยนั่นก็คือถุงใบที่2มีเงาะ69กผลค่ะ,ะทีนี้เงาะใบที่2 69ก็จะมากกว่า ใบแรกนั่นก็คือ56บนะคะเขาบอกใบที่2มากวามากว่า69มากกว่า56ถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่5ค่ะข้อที่5นะคะโจทย์บอกว่าแก้วมีเงิน70บาท แม่ให้อีก25บาทาแม่ให้มาอีกแสดงว่าแก้วต้องมีเงินมากขึ้นหรือน้อยลงคะมากขึ้นนั่นเองนะคะโจทย์ถามว่าแก้วมีเงินทั้งหมดกี่บาทเขาอยากรู้ว่าแก้วมีเงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเองคะ่ะเราต้องเอาเงินที่แก้วมีอยู่นั่นก็คือ70มาบวกกับที่แม่ให้นั่นก็คือ25 เท่ากับสี N ่เหลี่ยมข้อนี้จะได้เป็น70บวกด้วยยี่าทีนี้เงินแก้วก็จะมากขึ้นนะคะมากเท่าไรมาดูกันนะคะหลักหน่วยนั่นก็คือ0ูนยบวกห้บวกหได้เท่าไรคะห้าหลักสิบค่ะ7จ็บวกสอแล้วไป8 9ใส่หลัก10ค่ะ9้าหลักสิบเนี่ค่าเป็น90นะคะดังนั้น เจบวกด้วย25จะได้เท่ากับ95ค่ะปอ,ออบตอบเราก็ยกที่เราขีดด้วยสีดำลงมาเขียนได้เลยนั่นคือแก้วมีเงินทั้งหมด95บาทโอเคทีนี้แก้วก็จะมีเงินมากกว่าเดิมใช่ไหมคะอ่านะคะ เราก็จะได้นะคะอัะอนนี้เป็นหน้าเฉลยน,น,นะคะสองหน้านะคะนั่นคือหน้าร้อยที่สาหน้ามสิบและหนึนะคะทั้งหมดห้าข้อนะคะเด็กๆวันนี้ก็จะเป็นเรื่องการบวกจํานวนสองหลักและจํานวนสองหลักนะคะที่อยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาค่ะโอเคนะคะแล้ว อ่พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ